ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อธรรมในวันนี้เราขอนำเสนอในหัวข้อที่ว่าสวดมนต์บทไหนเวลาใดวิเศษที่สุดและช่วยแก้ไขปัญหาชีวิต สวดมนต์ผิดบทยิ่งพาชีวิตเราสับสนก่อนที่ท่านจะสวดมนต์ขอท่านโปรดศึกษาหาความรู้จากคำสอนของครูบาอาจารย์เสียก่อนบางท่านสวดมนต์เป็นชั่วโมงแต่สวดทั้งน้ำตากินน้ำตาต่างข้าวชีวิตครอบครัวหาความสุขแทบไม่ได้เลยสามีภรรยาทะเลาะกันเช้าเย็นลูกเต้าเกเรว่านอนสอนยากทำมาค้าขายขาดทุนทุนหายกำไรหดเพราะอะไรทำไมถึงเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าท่านสวดมนต์ไม่ถูกบทสวดสเปะสปะใครว่าบทไหนดีก็สวดสวดทุกวันแต่ไม่เกิดปัญญา พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญทิตะธัมโมท่านได้กล่าวแนะนำแก่ญาติธรรมที่ประสบกับความทุกข์ใจในชีวิตว่า 1. บทสวดมนต์บทพาหุงมหากานั้นมีอานิสงส์มากเป็นบทสวดสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าที่ทรงมีความอดทนและความเพียรเอาชนะมารทั้ง8จนพระองค์สามารถตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าหากเรานำมาสวดทุกวันจะช่วยคุ้มครองปกปักรักษาชีวิตของเราและครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขความแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงอานิสงส์จากการสวดช่วยทำให้เกิดสติมาปัญญาเกิดเราสามารถนำเอาปัญญาที่ได้มาแก้ไขปัญหาในชีวิตของเราได้อุปสรรคต่างๆในชีวิตก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงไป โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นก็จะห่างหายเรียกสุขกายสบายใจ จิตใจปลอดโปร่งท่านจะนอนหลับอย่างเป็นสุขตื่นมาหน้าตาสดใส 2. บทสวดกรณียเมตตาสูตรเป็นบทสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับพระภูมิเจ้าที่ตลอดจนเทวดาสัมภเวสีทำให้ท่านรักใคร่เมตตาหากเราสวดทุกวันแล้วท่านจะมาเป็นมิตรกับเราท่านจะคอยปกปักรักษาดูแลเราและครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขคนก็รักผีก็รักหมาก็รักหากสวดขณะเดินทางจะทำให้เกิดความแคล้วคลาดปลอดภัย 3. บทสวดชินบัญชร สมเด็จโตพรหมรังสี ท่านจรดขึ้นมาเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทุกพระองค์ 4. บทสวดยอดพระกันไตรปิฎก สวดเพื่อบูชาและระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่เคยอุบัติขึ้นมาในโลกมนุษย์ 5. บทสวดมหาเมตตาใหญ่ เป็นบทที่เทวดาสวดกันบทนี้ เทวดาจะสวดมนต์เวลา 24:01 น.เพราะเป็นเวลาที่เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า บทสวดมนต์บทนี้เป็นการแผ่เมตตาไปทุกทิศโดยไม่มีประมาณ ใครที่นำมาสวดครอบครัวจะมีสุข เพราะอานิสงส์จากการแผ่เมตตา จะนอนก็หลับอย่างเป็นสุข ตื่นขึ้นมาหน้าตาก็สดใส ผิวพรรณเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล เป็นที่รักใคร่ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย 6. บทสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เป็นพระธรรมเทศนาบทแรกที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่ป่าอิสิปนะมฤคทายวัน ทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม หากใครที่นำไปสวดจะเกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญ ทิตะธัมโม ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าหากใครสวดครบ 1,000 จบจะเกิดความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม 7. บทสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น มีไว้สำหรับญาติธรรมที่ไปถือศีลแปดหรือที่เรียกว่าบวชเนกขัมมะ บวชเพื่อปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ตัวเราเองศีลห้ายังรักษาไม่ได้ ไม่ต้องไปสวด ให้เราสวดมนต์บทพาหุงมหากา และอิติปิโส เกินอายุ1จบทุกวัน เพราะนี่คือสิ่งที่จะเกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของเรา ญาติธรรมท่านใดที่มีวิบากกรรมหนัก หรือเคยเกี่ยวข้องกับการทำแท้ง ให้สวดอิติปิโส108จบทุกคืน ก่อนนอน หรือจะสวดทั้งวันก็ได้ ว่างเวลาไหนก็สวดเวลานั้น เวลาที่เหมาะสมสำหรับการสวดมนต์ เวลาตั้งแต่ 19 นาฬิกาจนถึง 24 นาฬิกา เพราะเป็นเวลาที่พระสงฆ์สวดมนต์ทำวัดเย็น พร้อมกับปฏิบัติธรรมกรรมฐาน เป็นช่วงที่ทำให้จิตใจของเราเกิดความสงบ และเป็นเวลาที่พระพุทธเจ้าทรงประทานโอวาทแก่ภิกษุสงฆ์ เวลา 24:01 น.เป็นเวลาที่เทวดาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อสนทนาธรรม เวลานี้เราไม่ควรเข้าไปห้องพระ เพราะเป็นเวลาที่เทวดาจะลงมาสวดมนต์ ห้ามลูกเล็กเด็กแดงเข้าไปนอนในห้องพระ หรือหน้าหิ้งพระ เพราะเทวดาจะลงมาสวดมนต์หน้าหิ้งพระ หากมีเด็กไปนอนในห้องพระ เวลาเที่ยงคืน เด็กๆมักจะร้องไห้งอแง บางรายถึงกับป่วยไข้ไม่สบาย เหตุเพราะเทวดาท่านต้องการจะลงมาสวดมนต์ เวลา 4 นาฬิกาถึงเวลา 6 นาฬิกาใกล้รุ่ง พระพุทธเจ้าจะทรงตรวจวินิจฉัยสัตว์โลกว่าวันนี้ใครพอที่จะมีบุญวาสนาพอที่พระองค์จะทรงไปโปรดแสดงธรรมสมควรแก่อุปนิสัยบารมีของคนเหล่านั้นให้เขาได้เห็นดวงตาเห็นธรรมเวลานี้เป็นเวลาที่พระสงฆ์ลุกขึ้นมาสวดมนต์ทำวัดเช้าจึงเป็นเวลาที่เหมาะแก่การสวดมนต์และการปฏิบัติกรรมฐานเพราะจิตใจจะเกิดความปลอดโปร่งสงบเยือกเย็นทำให้จิตเกิดสมาธิ เวลา 6 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 7 นาฬิกาจะเป็นเวลาที่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ เมื่อเราสวดมนต์เสร็จแล้วให้จัดเตรียมอาหารคาวหวานไปใส่บาตรในเวลาที่พระสงฆ์เดินมารับบิณฑบาต คนที่หมั่นตักบาตรทำบุญชีวิตครอบครัวจะอยู่ดีมีสุขหากินไม่ขัดสนค้าขายดีในยามที่ทุกข์เทวดาท่านจะคอยช่วยเหลือ ขอให้ท่านหมั่นตักบาตรทำบุญกันเข้าไว้สะสมบุญกันวันละเล็กวันละน้อยเรามีอะไรก็ใส่ไป ข้าวขันแกงถ้วยน้ำพริกผักต้มไข่ต้มน้ำปลาร้าไม่ต้องอายถึงเราจะยากดีมีจนเราก็ใส่ไป ตามที่เรามี เพราะอานิสงส์จากการใส่บาตรจะช่วยทำให้ชีวิตของเราอยู่เย็นเป็นสุขทำมาหากินไม่ขัดสนจะมีคนคอยเมตตาช่วยเหลือตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ขอให้ท่านหมั่นสวดมนต์พร้อมกับการตักบาตรทำบุญหากญาติธรรมท่านใดที่ไม่มีเวลาไปใส่บาตรก็ใช้วิธีหยอดกระปุกออมสินแทนเวลาที่เราสวดมนต์ไหว้พระให้เราเอาเงินมาจบใส่ในมือวันละ1 บาท 3 บาท 5 บาท 9 บาท เรามีน้อยก็ทำแต่น้อยเมื่อเราทำบ่อยๆเข้าบุญนั้นก็จะมากขึ้นอย่าดูถูกว่าเงินที่เราทำนั้นมีเพียงน้อยนิด บุญกุศลไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินว่าใครจะทำมากใครจะทำน้อย ตรงนี้ยังมีอีกหลายท่านที่ยังมีความเข้าใจผิดๆบุญกุศลจะมากหรือน้อยนั้นอยู่ที่เจตนา อยู่ที่ว่าทรัพย์ที่เราหามาได้นั้นมาจากสัมมาอาชีพหรือไม่ ขณะที่เราทำบุญเรามีศีลห้าไหม จิตของเราบริสุทธิ์มากน้อยแค่ไหน เวลาที่เราให้ทานเราควรจะยกจิตของเราให้สูงขึ้น น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา เทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ